เฮ้ย ทำไม มีลีอองมัดทักมาว่ะ เฮ้ย ทำไม เฮ้ยนี่มันเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย วิ สวัสดีครับผมอีลอนมัสก์วันนี้คุณได้รับรถยนต์เทสลาเฮ้ย ผมได้จริงว่ะ ตัวจริงไม่เชื่อโทรได้ผม ไม่ค่อยเชื่อเลยอะ ใช่ตัวจริงปะเนี่ยเดี๋ยวขอโทรหน่อยสิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลีออนมัสตัวจริง เฮ้ยผมจะได้เทสลาจริงไหมเนี่ย
ได้จริงๆครับไม่ได้โกหก
เฮ้ยคุณแจกจริงจริงๆหรือเปล่าคุณโกหกปะเนี่ยทำไมคุณดูอ้วนจัง
พอดีช่วงนี้ผมทานเยอะน่ะ
เฮ้ยคุณแต่ ทำ <laughs> ไมคุณต้องยิ้มใส่ผมด้วยผมจะเชื่อได้ไหมเนี่ยคุณจะไม่โกหกผมใช่ไหม
ผมไม่เคยโกหกใคร
<laughs> โอเคครับผมเชื่อคุณก็ได้เดี๋ยวผมขอลองกรอกดูนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสำหรับเทสลา
ครับสวัสดีครับ
ครับเอ้ยเดี๋ยวนะคุณพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ผมมีเมียเป็นคนไทยอยู่
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า เว็บมันจะ อะไรเนี่ยทำไมเว็บเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ยขอลองเข้าสิ เฮ้ย ทำไมมันเว็บมันเป็นเลขอย่างเงี้ย ขอข้อมูลเทสลาเดี๋ยวขอลอง เขาบอกว่าโปรดไว้วางใจข้อมูลของคุณจะเป็นความลับ วิ เชื่อได้ไหมเนี่ยแต่ เมื่อกี้เราก็โทรคุยแล้วนี่ นั่นมันก็ลีออนมัสจริงๆนี่หว่า ทำไงดีวะกรอกเลยแล้วกัน Facebook เฮ้ย ทำไมต้องกรอกรหัส ATM วะ อ่ะกรอกแล้วกัน6หลัก กดเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ผมได้โมเดลเทสลาแล้วโมเดล S ด้วยโอ้โหได้รหัสรับรถ เยี่ยมเลย เฮ้ย ทำไมเราเหลือเงิน31บาทอะ เงินตั้ง 5,000 ล้านเราหายไปไหนหมดวะ มีคนเอาเงินเราออกไป51ล้านอะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ แย่แล้ว เราจะทำยังไงดีเนี่ยค่าผ่อนคอนโดเราก็ไม่พอสิเราผ่อนไว้ตั้ง99ล้านเราเหลือ31บาทเองโอ้ไม่